ປາຢູ່ບໍ່ ໄດ້ຢູ່ເອື້ອຍ ຂໍເບິ່ງອີກເດີ້ <laughs> ซิว
เอาน้ำเหล้ามึงดูหะ
ປາເປັນຊົ່ວໂມງ ໄດ້ເຄິ່ງພຸ້ນບໍ່ ປາຢູ່ບໍ່ ປາກະເດີດບໍ່ແມ່
ปลากระเดิด
ໂອ້ ລູກປາກະເດີດ ປາສີ່ໂຕ ເອົ້າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ນີ້ກໍແມ່ນອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາມາຫາປູຫາປາເນາະນີ້ ເສັ້ນທางໄປຖ້ຳພະໜອງປາຟາ ບ່ອນນີ້ຄົນຫຼາຍອະ ຄືຊິມີປາຫຼາຍຢູ່ເດ້ ລົงไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้ปลาบ่ น้ำใสขนาด ไปเบิ่งปลานำเพิ่นก่อนเนาะ ได้ปลาอยู่บ่ ได้อยู่เอื้อย
บ่ปานใด
ขอเบิ่งอีกเด้อ
ไลฟ์ ได้หน่อยเดียว
<laughs> ก็เออขอเบิ่งแหน่ป้อเป็นปลาซิว
บ่ได้ไปดอก เขาไปแล้ว โทรหาค่อยบ่
ปลาซิวเนาะ
โทรหาค่อยบ่
เป็นปลาซิว
อืมบ่ได้ปลามื้อนี้ค่ะ
น้ำใสขนาดเลย
กินยัง
อ้อ
กินยังพี่เจ้ากินยังมื้อนี้
เบิ่งนี่เด้อ
นั่นคือว่าว่าอันคือว่าว่าข้างัวจ้ะ
โอ้ ปลาน้อย ปลาน้อย
พวกเดียวเนาะ
ปลาซิว
บ่น้ำเหล้ามึงนู้หะแม่นผู้ใดเว้าข้างัว เฮ็ดได้ไดนี่สิได้ออกมาอยู่บ่บ่ได้ออกบ่ทำมานี่บ่ได้มาแนวใดเนาะมาไปหาพวกกินเหล้ากินยาเนาะทีเดียวว่าค่างัวค่าควายอะดี กินหยังอะไรอยู่หั่นบัดนี้ข้างหน้ามักอันนั้นเนาะคือหาเว้าว่าลิ้นก็ว่าลิ้นแล้วว่าเว้าว่าค่างัว
นี่ก็มีเนาะได้บ่แม่
ก็ไป
โอ้ขอเบิ่งอีกเด้อ <laughs> มาได้โดนแล้วบ่
เนาะ
ปาโตบักหลายว้าโต
อืมว่านี่เลยสิ
อื้อ ปา
นี่บ่ได้
อยู่ลุ่มมันก็บ่ได้เขาว่าบ่ได้ได้น้อยเดียวหนึ่ง
เห็นบ่
อื้อ
แม่น้อยย่ออยู่
เห็นผู้เดียวอยู่หั่นน่ะ
ผู้หญิงบ่
โดย
อยู่ขัวใหญ่บ่
โดย
เออ
อ้อได้หลายเด้เจ้าได้หลายกว่าลาว
เป็นขปุ่นมากคือยังบ่ฮอดเทื่อเอื้อ
มีพูดกับป่าน้อยบ่
ปลาน้อยคือกันนี่แหละ
นี่ยังไง
ปุ่นมากคือยังบ่ฮอดเทื่อ
ใช่
มันบ่แม่นฝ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 อย
โอ้
ฝนฝอยอันนั้นน่ะอืมอืมได้เทื่อละโตสองโตเนาะ
ว่านี่บ้าน บ้านละกำน้อยกำน้อยได้ว่านี่ได้
โอ้
อันนี้ก็โดนๆมันมาอยู่
ได้เทื่อละสามสี่โตก็เอา
<laughs> เออรีบ
หือ
เมื่อเขาจะมาอีก
ปลาน้อยหลายอยู่เด้อนี่คุมไม้อะ
ปลาน้อยเมื่อน้องที่สองมือจะปลาน้อย
โอ้เอาข้าวมากินอยู่พี้แล้วเนาะ
เออ
<laughs> คักแล้วคักแล้วบรรยากาศดีขนาดนี้
ไปไสเนี่ย
มาหาเลาะลิ้นแถวนี้แหละเราเราสิไปห้วยน้ำเย็นไปถ้ำพระ
พระพุ่นแล้วห้วยน้ำเย็นมันยังบ่มี
ยังบ่มีคนบ่
บ่มีน้ำ
บ่
โอ้ยคนมาหลาย
โอ้เดี๋ยวมันมีน้ำแล้วเด้บ่อนตึกสะดุ้งหมดแล้วนี่อันนี้เป็นบ่อนตึกสะดุ้งเนาะยังบ่มีน้ำบ่แม่ห้วยน้ำเย็นน่ะเด้โอ้สิไปเลาะบ่ไปแล้วซะ
เขาทำพระพุ่นเด้
เออสิไปพู้นเอาเด้บ่เป็นตาก็กลับ โอ้ บ้าเป็นชั่วโมง
ว่านี่สิโว้ยซ้ำนี้เถอะ
เต็มหมดแล้วบ่
ซ้ำสิโกยละ
อันนี้ฮะโอ้ยมกหนึ่งก็ยังบ่ได้ซัก
อ๋อหลายอยู่เด้ซะ
ว่านี่สิบ่นับแล้วอันนี้
ได้ครึ่งพุ่นบ่
เออเป็นครึ่งพอแล้ว ประมาณสามโลนะ
เจ้ามาแต่ท่าแขกพุ่นบ่นี่
แม่น
มาคุมื้อบ่
อืม คือ
หาแนวเฮ็ดท่าเพื่อปลามา
อืม
บ่นี้ทางลมเขาเจ้าสิได้ปลาบ่ ปลาอยู่บ่ ขอเบิ่งอยู่เด้อโอ้ได้หลายขนาด
คือบ่ไปเอาท่ายเอาอยู่น้ำพริก
สิเลย น้ำพริก
น้ำพริก
อยู่ไส ยมราชบ่
ใช่ในปากมือมันที่สี่เขาก็ได้
โอ้ อ้อได้หลายเลย
อืม
ปลากระเดิดบ่แม่
ลูกปลากระเดิด
โอ้ลูกปลากระเดิดนี่ ได้หลายขนาด
ปากผิดนี่น้ำเซปากซีด
โอ้
ที่สี่เขาได้ พี่กายนี่ได้ส่งสำโลคนได้นับเอา
ปลาหมดมือบ่
บ่ มาเก้าโมงสิบโมง
โอ้
เก้าโมงสิบโมงปลาไหล
มายังบ่ถึกมื้อ
สิบเอ็ดสี่ นี่ก็เบิ่งอยู่ได้เจ้าเออ
<laughs>
เออ
ลุ้นมังกร อันนี้ได้อยู่
โอ้ย
สี่โต
ไปยักหัว
<laughs> ได้ปลาสี่โต
เข้ากองกะ เลิศเบิด
เอ้า
ลูกปลาเค็งกับปลากระเดิด ดูด้วย
เขาสิลองไปบ่อนเจ้าเว้าเบิ่งก่อน
อืม
เลาะเต็มที่มานี่
ปากที่
แคมทางใหญ่เหรอวะ
เอาเข้ามาใช่ละมาใช่ละมันมีทาง ทางเครื่องกลางนะเลี้ยวซ้ายไปจนสุดนะ
อืม
ทางเข้าบ้านนักเกี่ยวเคยไปบ่
บรรยากาศหาอยู่หากินเนาะสำหรับคลิปนี้มาวันนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ บ๊ายบาย